เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งหนึ่งกับเกม Hearthstone ในโหมด Battlegrounds นะครับผม เอาละในครั้งนี้ผมก็ได้เปลี่ยนรูปแบบการเล่นมาเป็นเล่นในคอมแล้วครับ เพราะว่ามือถือของผมเนี่ยมันไม่สามารถที่จะล็อกอินเข้ามาได้ ผมก็งงอยู่เหมือนกันนะว่าทำไม อาจจะเป็นเพราะว่ามีอัปเดตก็ได้ เพราะว่าเห็นมันมีอัปเดตเพิ่มขึ้นมาทั้งระบบเกราะใช่ไหม แล้วก็มีฮีโร่เพิ่ม มีความสามารถปรับเปลี่ยน Mist Track กลับมาอะไรประมาณนี้ คือมันมีการปรับเปลี่ยน ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการที่ทำให้ผมเนี่ยไม่สามารถล็อกอินทางมือถือได้หรือเปล่า ก็เดี๋ยวมาดูกันครับ เห็นนะมันมีเกราะเห็นนะ มีเกราะกัน ผมเล่นอเล็กซ์ราซ่าดีกว่าอเล็กซ์ราซ่าอย่างน้อยเราก็ได้ค้นพบมังกรนะเนาะ แต่ว่าจะใช้ได้นี่ต้องนู่นแน่ไป tier ห้านู่นแน่ถ้าเกิดว่าเล่นเจ้าเนี่ยได้เงินหกได้เงินหกแบบเผ่ามังกรฟรีๆ ถ้าเราไม่เล่นมังกรอ่ะมันก็ได้แหละ มันก็เหมือนกับได้ unit ฟรีสองตัว แต่ถ้าเราทำแบบนั้นมันจะไม่คุ้ม จริงไหมมันจะไม่คุ้ม เพราะมันจะเหมือนได้เงินแค่สอง
Seven fresh opponents.
อืม
Are you ready?
ต้นเกมก็ต้องเนี้ย เออผมขออภัยเหมือนกันนะ ที่เกมอ่ะ พอเวลาผมเล่นในคอมมันจะเป็นภาษาอังกฤษ มันจะเป็นภาษาอังกฤษ แรกๆเล่นตัวนี้ไม่เป็นอะไรอยู่แล้ว แล้วก็พอเปลี่ยนมาเล่นในคอมเนี่ย เรื่องเสียงอะไรต่างๆ มันอาจจะผิดเพี้ยนไปนิดนึง เสียงในเกมอาจจะเบาหรืออาจจะดัง อันนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์เหมือนกัน เพราะนี้อัดคลิปแรกเลย ก็ต้องลองดูครับ
Have a good battle, friend.
ขนาดบ๊อบยังเป็นภาษาอังกฤษเลยอะ <laughs> โอเค เสมอกันไปต้นเกมผมไม่ติดอะไรอยู่แล้ว แต่ผมมีเกราะเก็บไว้ใช้ ก็ดีเหมือนกันนะ
Any defeat that doesn't destroy you makes you strong.
เพราะว่ามันจะมี ฮีโร่บางตัวอย่างอา เอ เอฟ เคอย่างเงี้ย เขามีเกราะแบบ ถ้าเขาไม่มีเกราะเลยคือเขาไม่มีทางได้ เอช พี เต็มเวลาเล่น ไม่มีทาง จริงไหมล่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราทำแบบนี้ก็ยังดีหน่อย เอ เอฟ เค ก็จะมีโอกาสที่จะเล่นแล้ว เอช พี ไม่ลดเลย ผมมีแปด เจ้านี่มีหก โอ้ เจ้านี่ตายแล้วด้วย แปลว่าตาหน้าที่เราเจอคือเขาจะหายไปจากเกม ทำไมอ่ะ ทั้งๆที่ต้นเกมเขาก็ได้โทเค็น Beast มา ก็น่าจะดีสำหรับเขาแล้วแท้ๆ ไม่เข้าใจจริงๆ เจ้านี่เล่น Beast หนึ่งตัว ทำไมเป็น Beast แค่ตัวเดียว Beast ตัวเดียวก็คือไฮยีน่าสินะ แล้วเขาอัพดาวด้วย แปลว่าเราจะเจอแค่ไฮยีน่ากับปลา เราจะเสมอกันครับ
I think you can win this thing.
เออไหนบอก Beast หนึ่งตัวไง อ๋อ Beast คือปลา อ๋อ โอเค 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 เออเนอะผมก็ลืมนึกถึงเจ้านี่เป็น Beast เหมือนกัน ไม่เป็นไรผมมีเกราะ แป้ง เนี่ยเขายอมแพ้ไปแล้ว
Oh, it's okay.
จะยอมทำไมก็ไม่รู้
We all hit some bumps now and then.
โอ้ คอมโบเหรอ ไม่เลวนะเล่นกบมาก่อนก็ได้ เล่นกบมาก่อน อบอบ กบกระโดดกบ ตอนถ้าถ้ามีสองตัวบิ๊กกบเพิ่มขึ้นใหม่นี่คือแบบผมแบบว้า หวานแน่ๆแค่นี้ก็ยังดี กบอย่างน้อยก็ตายก็ยังบัฟให้ได้หน่อยนึงนะ แต่การจะเล่นเจ้ากบกระโดดกบให้ได้ดีจะต้องมีบารอนแน่ๆใครจะเล่นสายบีสก็แน่นอนอยู่แล้วว่าคุณต้องมีบารอนใช่ไหมล่ะครับ แต่ทุกอย่างมันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเสมอไปหรอก ถ้าเราไม่ได้ล่ะ
You're doing great out there.
จำนวนเขาเต็มที่เลย เจ้านี่ปรับเปลี่ยน stat มาดูรู้เลย ถ้าเริ่มมาเขาตีขวามือก่อนนะเราน่าจะได้อยู่ มันเหมือนกับมันต้องไปรับ damage เอ๊ะมันจะเสมอกันไม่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 มันจะดีกว่า
The battle is really raging out there.
อ่าเราได้กบกระโดดกบอีกหนึ่งตัวด้วย ก็เพิ่มความน่ารักขึ้นมา แต่หรือว่าเราจะหยิบสองตัวนี้เพราะว่ามันเป็น combo Blood Gem ก่อนแล้วค่อยกบกระโดดกบในตาหน้า อืม เพราะว่ายังไงเราก็คิดที่จะอัพดาวตาหน้าอยู่แล้วอะ ผมไม่ติดนะ เพิ่มคุยบอลมาก่อนก็ได้ เราต้องเล่นเจ้านี่ก่อนเพื่อเวลาทุกเวลาเราเล่นคุยบอลตัวแรกผมจะได้ Blood Gem ปิดไว้ก่อน ไม่เอาไว้อย่างเงี้ยแหละ เอาตัวแท็กมากขึ้นก่อนดีกว่า ตาหน้าเราอัพดาวแล้วก็หยิบ กบกระโดดกบมา มังกรไม่ได้เล่นแล้วมั้ง <laughs> แต่อย่าเพิ่งคิดขนาดนั้นอย่างที่ผมบอก ผมยังไม่ชัวร์ว่าผมจะเล่นอะไรกันแน่อยู่แล้วผมฟรีเจ้านี้เอาไว้ด้วยเผื่อเผื่อเอาไว้ <coughs> แต่ตาหน้าอาจจะไม่ได้ฟรีก็ได้มันอาจจะหายไปก็ได้ เพราะว่าถ้าเราคิดจะเล่นมังกรจริงๆอ่ะมันเล่นได้สองรูป แบบ
Keep up the momentum, friend.
เล่นคา เลกอสกับเล่นทาเลโกซ่าใช่ไหมล่ะ เรายังไม่รู้เลยว่าเราจะได้ตามที่เราต้องการแบบนั้นหรือเปล่า โอ้ตีซ้ายเหรอไม่มันตีขวา เสียดายแย่เลย อืม <coughs> ถ้าเขาตีซ้ายอ่ะ เจ้านี่มันก็จะตายไปเลย แล้วเราก็เอาตัวอื่นเก็บที่เหลือเพราะว่า เอช พี มันยังได้อยู่ ไม่เป็นไรถือว่าเสีย เอช พี มานิดนึง
I've got some fresh recruits for you.
เล่นเจ้านี่ดีกว่า โอเค อย่างน้อยมันก็ยังแบบพา buff ไปได้ ไปได้อยู่ แล้วตอนนี้เราอยู่สามดาวละ เดี๋ยวเราค่อยมาคิดว่าเราจะเล่นอะไรกันแน่ อีกทีนึง ตอนนี้เราใช้กบแบบแบกไปก่อน ใช้กบแบกเกมไปก่อน แล้วเราค่อยๆเลือก เพราะว่าถ้าเราไม่มีความสามารถในการแบบแบกบ้างนะ ท้ายๆเราจะ เอช พี ต่ำมาก จนเล่นอะไรไม่ได้เลย แต่ผมก็ชอบระบบเกาะจริงๆนะ ตอนนี้เล่นบีสมิกวิลบอลบีส ไม่ค่อยมีคนเล่นมังกรเลย แต่ก็เข้าใจแหละ เพราะว่ามังกรมันจะเริ่มสตาร์ทเล่นได้ตอนประมาณ tier สามขึ้นไป เราอยู่ tier สามแล้ว เราก็ค่อยดูว่าเราจะเจอไหม tier สามที่สี่เล่นกันแค่นี้
Keep up the momentum.
แต่พอเล่นอเล็กซาซ่าเหมือนผมถูกบังคับให้ต้องดันตัวเองไป tier ที่สูงกว่านี้ <coughs> ผมจำเป็นต้องทำ ต้องดันไปให้สูงสูง ผมไม่เคยได้บัตรเจมจากเจ้าตัวนั้นเลยอะ <laughs> ไม่เคยได้เลย ตายก่อนตลอด
Welcome back. How's it going out there?
โอ้ เพราะเราเจอศพนี่แหละ อืม เจอศพเลยอยากอัพดาวเลยเนี่ย แต่มาคอมันผุดมา <coughs> ไหนๆเราก็เจอศพอะเนาะ ไม่เอามาคอดีกว่า ผมเป็นอเล็กตราซ่า ผมก็ต้องเล่นมังกรสิครับ ผมเอาเจ้านี่ขึ้นหน้าไว้ก่อน เพราะว่ามันมีแค่สองตัว ผมตีก่อนอยู่แล้วอะมันจะได้ใช้บัตรเจม ผมจะได้บัตรเจมมาใช้ แล้วตาหน้ากดอัพดาวเลย แบบไม่กลัวสื่อ ทั้งที่บอร์ดเรามันควรจะบีส ด้วยซ้ำอะองค์ประกอบมีแค่กบกับมาคอ มันก็แบบเริ่มเริ่มเขาเรียกว่าอะไร ต่อจิ๊กซอว์ไปเรื่อยๆ แล้วเรามีฮาวมาสเตอร์มาท้อนให้กับกบกระโดดด้วยอะ แต่ไปมาๆรู้สึกว่าเราไม่ควร ที่จะไปทางนั้น เพราะว่าถ้าเราไปทางนั้นเนี่ยอเล็กตาซ่ามันจะใช้ความสามารถไม่คุ้มตามที่ผมบอก มันจะเป็นแค่กดใช้ความสามารถได้เงินสองเท่านั้นเอง หรืออาจจะได้มากกว่า นั้น ถ้าเราเจอมังกรแบบบูโรซอนอะไรอย่างเงี้ย
Have a good battle, friend.
แต่ไม่เสี่ยงดีกว่า <coughs> ผมอยากให้ความเป็นอเล็กตราซ่าเนี่ย มันเป็นอเล็กตราซ่าจริงๆครับ พาม
You're good at this.
เอาไปเลยไม่กลัวเราได้มาสองตัว เรสกอร์ โอ้ เลเซอร์กอร์กับ มังกรตีแล้วตีเราได้มัน attack ตามก็ดีเหมือนกันนะเนี่ยเก่ง แต่ตอนนี้เลเซอร์กอร์จะยัง buff แบบน้อยมากเลยแต่เราก็มีมังกรดีๆผุดให้เห็นอยู่นะ เพราะถ้ายิ่งเราเพิ่มมังกรทั้งความสามารถเจ้านี่จะดีขึ้นด้วย ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เพิ่มให้กับเลเซอร์กอร์แล้วกัน เพราะว่าถ้าเลเซอร์กอร์จะตีเจ้านี่จะทำ damage สามใส่ก่อน <coughs> จบแล้ว เนี่ยความสามารถของอเล็กตาซ่าใช้ไปแล้วผมไม่มีทาง ที่จะใช้ความสามารถมันได้อีกแล้ว คือการอัพมาห้าดาวแล้วได้สองตัวนี้เท่านั้นเอง ความสามารถมันไม่ค่อยดีมีได้มันให้มันให้เกราะเยอะ <coughs> และเลสกอร์ตอนนี้จะ buff น้อยมากเลยเพราะว่าผมมีมังกรอยู่ในสนามน้อย มันก็จะ buff น้อยน้อย มันจะ buff แค่สองเองอะ ก็จะกลายเป็นแค่เจ็ดเก้า อย่างน้อย stat ก็ยังแบบ มันน้อยอ่ะเออมันน้อยอ่ะพูดตรงๆเจ้าที่ห้าดาวแล้วเหรอเนี่ยอ๋อมันเล่นโซมันเล่นเกลวิงที่ ใช้การอัพดาวลดลงห้าโหเจ้านี่จะอัพหกดาวเร็วมากเลยนะ ไม่ธรรมดาจริงๆเลย ถือว่า เขาเขาเตรียมตัวมาดี
I think you can win this thing.
ผมใช้คำว่าเขาเตรียมตัวมาดีและบอร์ดเขาก็ไม่ ไม่ได้แย่เลยด้วย น่ากลัว โอ้ย อบโอเค โอเค ไม่ไม่เคยได้ใช้ความสามารถ บัตรเจมสักครั้งเลยอะ เหมือนเราต้องกำหนดเองอะถึงจะได้อะนอกนั้นไม่เคยได้เลย <coughs> ผมอยากเจอทาเรโกซ่าอีกรอบหนึ่ง
I've got some fresh recruits for you.
แต่เรา ไม่เจอครับ น่าสนใจ แต่มันจะจับฉ่ายไปหรือเปล่า มันจับฉ่ายแน่ๆแหละถ้าเราหยิบอะ อย่างน้อยเราก็ได้เพิ่มจำนวนอ่าทาเรโกซ่า นายเหรอเอาทาเรโกซ่ากัน มังกรพ่นไฟ อย่างน้อยเราก็ได้เปลี่ยนบอร์ดไปบ้างอะเนาะ กบผมไม่เอาละ หรือเรา refresh เสี่ยงเสี่ยง refresh อีกทีหนึ่ง ได้นะ โอ้
Go ahead and hire one of these recruits.
สมแล้ว
My dragon wrath is yours.
สมแล้ว เท่านี้เลสกอร์ก็จะ buff เพิ่มขึ้นละ จากเมื่อกี้อัพ buff แค่สอง สองตอนนี้ buff หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า buff ห้า ห้าเจ้านี่ก็ buff ห้า ห้าด้วยเลสกอร์ เบิ้ลเลสกอร์ไป และถ้าได้มังกรล้ำค่ามาเพิ่มอีกทาเรโกซ่าก็จะโตขึ้นได้โอ้โห เราจะทำทีม เอ เอฟ เค ได้หรือเปล่า อยู่เฉยๆแล้วก็เก่งเองอะไรประมาณนั้นอะ <laughs> ได้ก็น่ารักดีนะ เลสกอร์สองตัว ตอนนี้ต้องใช้เลสกอร์แบกไปก่อนกับเจ้าเนี่ยที่ยิงปั้งๆเนี่ย คอยช่วยๆกัน ผมเลยเอาเจ้านี่แอบไว้หลังสุดเลยไง ไม่อยากให้มันตาย ให้มันยืนอยู่เฉยๆเพื่อใช้ความสามารถยิงปั้งๆไปเรื่อยๆดี กว่า
Don't tell the others. I'm rooting for you.
ฮะ อ๋อ มันยังไม่มีตัวอะไรที่ใช้กับ combo ของเขา เขาก็เลยเอาเจ้านี่มายืนไว้แบบตั้งแต่แรกเลยไง โอ้โหยังไม่ตายด้วย แต่ว่าเราต้องฆ่าสองตัวนี้ให้ตายก่อน เพื่อตัดการ buff ของเขาให้ได้เยอะที่สุด ซึ่งมันตายแล้ว ยัง เออ เอาตายแล้วเออถูกแล้ว <laughs> ถูกแล้ว ก็เหลือดาวแค่นี้ แต่ว่าทีมของเขาเกือบสมบูรณ์แล้วนะ เขามีบารอน เขามีมาคอ เขาอาจจะขาดแค่ เจ้าหมาป่า
Nice work out there.
โอ้ได้มังกรล้ำค่าจริงๆด้วย
Keep up the pressure.
ซุปเปอร์ล้ำค่าเลยแหละทุกคน ได้สองตัวเลย ไอ้ที่ไอ้เกมที่อยากจะได้มากๆอะนะ แทบไม่ค่อยจะโผล่มา
Hey, a triple!
<laughs> ถ้าตานี้มันก็โผล่มาจังเลย
Here's your reward.
<laughs> ดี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  งั้นเราก็ไปได้แล้วนายนะ มา มาล้ำค่าตรงนี้
A good tactical choice.
เสียดายนะ ไม่ได้ตัวที่ต้องการที่แท้ทรู โอ้โห ถ้าใส่ให้เขานี่จะงามขนาดไหนเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราใส่ให้กับตัว Divine Shield กับ ทอริโกซ่า เอา เอาเลสกอร์ขึ้นก่อนก็ได้ อันนี้ไว้หลังไป โอเค เท่านี้ ทอริโกซ่าก็จะได้รับการ buff นะ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง บวกทีละ สิบสอง สิบสอง แล้วเจ้ามังกร Divine Shield ตัวนี้ก็จะได้รับ สิบสอง สิบสอง เหมือนกันในแต่ละตา เพราะว่าเรามีเจ้า มังกรล้ำค่าสีทอง จริงอะไอตาที่อยากจะได้มากมายซะเหลือเกินเนี่ยไม่ค่อยจะโผล่ ตาที่แบบ ผมไม่ได้คาดหวังมากขนาดนั้นนะ คือไม่ได้คิดจะหาเยอะขนาดนั้นนะ ตูมตามตูมสีทองเรียบร้อยหนึ่งตัว เดี๋ยวไม่ใช่ตาหน้าตูมตามตูมทองอีกตัว โอ้โห ผมจะแบบ เออจ้ะ ตามนั้นเลยจ้ะ
You're doing great out there.
อย่างที่รู้แหละ ทีมเม็กอะมันแพ้ตัวนี้มากๆเลยนะ มันแพ้ตัวที่แบบว่าตีแล้วทำลาย Divine Shield ไปแบบเนี้ยมันแพ้ เพราะว่า Divine Shield มันจะป้องกันมันไม่ได้ครับ มันคิดจะตีมันก็จะยิงไปก่อนแงะ Divine Shield ทิ้งไปเลยอะไรประมาณนั้น ยังไม่ตายด้วยระวังเจ้านี่ไว้ให้ดีแล้วกันผมเตือนคุณไว้เลยนะคุณระวังตัวนี้ไว้ให้ดี ดาวมันเยอะ คิดจะยิงก็ Divine Shield ก็จะหายกูดาวผมดาวผมหนักมากบอกเลยห้าสิบโอ้โหเยอะอะ ยี่สิบ สามสิบเอ็ดเกือบตายเลยครับเหลือหนึ่งจากสามสองตู้ปี๊ดเหลือหนึ่ง น่า สงสาร
Nice work out there.
อัพดาว ไหม
Keep up the pressure.
ไม่เอาดีกว่า เรามางอแงงอแงอยู่ในดาวเท่านี้ทาเรโกซ่าอีกตัวหนึ่งน่ารัก
Go ahead and hire one of these recruits.
Divine Shield อ่ะ Divine Shield ตัวเอ้ยทอนเนี่ยมันช่วย มันช่วยเติมให้กับตัวที่มี Divine Shield ป้องกันบอร์ดเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะ แต่เราได้มาอีกตัวนึง ไม่เอานะ ไม่เป็นไรผมยินดีที่จะ ทำทีม
Better hire a recruit while you can.
มังกรล้วน
My dragon wrath is yours.
ทีนี้ผมไม่มีทาเรโกซ่าสองตัวแล้วน่ารักเลย buff ให้กันแล้วก็มีมังกรครบเจ็ดตัวบวกตาละสิบสี่ สิบสี่อ่ะ ไอ้เจ้าเลสกอร์ที่ว่าแน่เนี่ยเดี๋ยวจะหงอทาเรโกซ่าผมทันทีเลย เดี๋ยวคุณจะหงอครับ เลเซอร์กอร์คุณหงอแน่ๆ เจ้าดีบอกว่าเฮ้ยฉันบวกตาละเจ็ดเจ็ดเฮ้อผมบวกตาละสิบสี่ สิบสี่เพราะเจ้านี่ buff ให้ อืมเนี่ย combo เนี้ยแหละที่ผมชอบเอาทาเรโกซ่าไว้ข้างๆกัน ค่อยมีความเป็นแบบทีมมังกรจริงๆแล้วนะเนี่ย
Keep up the momentum, friend.
นี่ของฉันนะกลายเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดแล้วดูฉันนี่ <laughs> สามสิบ ตาเดียว อ๋อสองตาที่เลยเจ้านี่สองตาสองตาพูดผิดโทษที ไม่นะมันตัดตัวยิงปิ้วปิ้วผมไปซะละแต่ไม่เป็นไรที่เหลือผมโอเค ที่เหลือ stat ผมมันน่ารักไง เสียดายที่เราเสียดาวไปเยอะ ไม่งั้นเราทำ damage ใส่เขาได้มากกว่านี้ดูนะว่าเจ้านี้จะตายไหมเจ้านี้ เอช พี มัน บอดมันอุ้ยโดนตบมาแรงจัง
Your minions really pulled their weight.
โอเคผมอัพ ดาวได้ละ มาอีกแล้วไม่เอาอะสิ่งที่ผมอยากจะหาตอนนี้คือตัวประมาณดาดิน่าหรืออะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่า ซอวิงมันเล่น pirate เนี่ยน่ากลัว เลสกอร์รวมทองฮะฟีดไว้ ฟรีดไว้ เอาละสองตัวนี้ก็จะโตขึ้นละ เดี๋ยวเลสกอร์จะถูก ทาเรโกซ่านำละ เพราะฉะนั้นสลับตำแหน่งครับ เดี๋ยวตู้มมันจะนำทันที สองตัวนี้ก็รออยู่ข้างหลังไป รอต่อคิวการโจมตี เดี๋ยวเราได้เลสกอร์รวมทองมาก็จะบวกตามเขาทันกันแล้ว เดี๋ยวเลสกอร์จะตามทันทาเรโกซ่า เราก็จะมีตัวโหดอยู่สามตัวหลักๆนะ แต่ว่าเล่นทีมมังกรแบบนี้จะมีข้อเสียตรงที่ว่าเราต้องแบกเจ้ามังกรล้ำค่าตัวนี้ไปด้วย stat มันเพิ่มเองไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เว้นแต่เราจะ buff มันด้วยมังกร buff สองสองหรือว่าใช้คาเลกอส มันจะใช้ได้แค่สองรูปแบบนี้เท่านั้นนะ แต่เราก็จะต้องแบบถือตัวนี้ไปด้วยกับเรา ถือไปด้วยไปด้วยไปด้วย <coughs> ผมอยากได้รานีน่ามากเลย ถ้ารวมทองมาแล้วได้รานีน่านะ ผมทำทีม เอ เอฟ เค ได้แล้วอะผมไปห้องน้ำผมไปอะไรอย่างเงี้ย ผมก็ได้ที่ติดหนึ่งในสี่แน่ๆ ไปห้องน้ำไปเดินเล่น แล้วค่อยกลับมาตอนจบอะไรอย่างเงี้ยได้เลย มัน
You got this!
อยู่เฉยๆมันก็
You're way ahead!
buff ครับ ไม่ต้องเล่น เอ เอฟ เค ก็เป็นทีม เอ เอฟ เค ได้ประมาณนั้นเลย ตูมเห็นไหม ตีมาเถอะ ตูม แต่ว่าทีมเขาก็โหดอยู่นะ เราต้องรีบตัดไอ้เจ้าตัว tier สูงพวกนี้ให้ได้ ตัวหัวหน้าเขาเนี่ย โอ้โห หลบได้หมดเลยฮะ ยังเหลืออยู่ ก็แปลว่าเราไม่แพ้แล้วแหละ เพียงแค่ว่าเขาจะแพ้ หรือไม่เท่านั้นเอง โอ้โห ถ้าเขาเลือกที่จะตีตัวนี้เรื่อยๆ มันจะเสมอไง มันจะกลายเป็นเขาไม่แพ้แต่ เขาจะแพ้หรือเปล่า ถ้าเขาไปตีเลสกอร์ปุ๊บก็คือเขาแพ้เลย ประมาณนั้นนะ
Welcome back. How's it going out there?
<coughs> มีใครเล่นบีสเยอะไหม ถ้าไม่มีผมไม่จำเป็นที่จะต้อง <coughs> ไม่จำเป็นที่จะต้องเอาไอ้เจ้าตัวนั้นมา พูดว่าไงดีล่ะ เอานะ ผมรู้คุณเข้าใจ เท่านี้ก็จะบวก เอช พี ได้หน่อย แต่ว่าเราก็จะเหมือนเดิมอะเราก็จะต้องแบกตัว stat ต่ำเอาไว้ด้วย Pirate หรอ Pirate หรอ ผมอยากหยิบเจ้านี่จัง เอามาดีกว่า มังกร หาดาดีน่าหรือว่า คาเลกอสดีกว่า อ่ะ ตอนนี้ผมโยนโอ้ยเจ้าที่เป็นสามหนึ่งแล้วเหรอ เมื่อก่อนเป็นสองหนึ่งไง เดี๋ยวผมไปห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวผมมา ผมเชื่อว่าผมชนะแน่ไม่ตายหรอก
Let's see if you can stay on top.
มาแล้วนะยังไงก็ไม่แพ้ ซุปเปอร์เลย แต่เขามี secret เขามี secret อ่า Ice Block อยู่ เขายังไม่ตายแน่ๆ Ice Block ช่วยชีวิตเขาไว้นะ Ice Block นี่ก็คือว่าถ้าเขาจะตายเขาจะไม่ตายครั้งหนึ่ง แต่ว่า secret Ice Block กับเจ้าต้าน่ะ จะออกแค่ครั้งเดียวต่อเกม
Nice work out there.
เท่านั้น
Keep up the pressure.
จะออกแค่ครั้งเดียว ผมอยากได้ตัวจริงจังของการป้องกันไปเลยเจ้านี่เล่น mech นั่นคือดาดิน่าแหละตัวที่ อยากได้จริงๆโอ้อันนี้เตรียมรวมทองไว้ดีกว่า
Go ahead and hire one of these recruits.
เฮ้ยมังกรล้ำค่าอีกแล้ว ถ้าได้มังกรล้ำค่ามาอีกนี่ผมโอเคนะ เราจะได้เอาเจ้ามังกรดีไวชิลตัวนี้ออก โอเค ทีนี้เราต้องมาจัดจัดแจงการ buff ให้เรามีสองตัวโหดดีกว่า อย่างนี้มันคือตัวเดียวใช่ไหมล่ะครับ ถ้าเราเติมอีกตัวหนึ่งเข้ามาตรงนี้ก็คือดีขึ้น คู่ต่อสู้เป็น mech ผมต้องรักษาตัวนี้ไว้ให้ดีๆ แต่อย่างที่บอกเล่นทีมมังกรล้ำค่าเราจะต้องแบบเสีย board slot ตัวนี้ไปหนึ่งสล็อตไง หรือสกอร์มันเก่งกว่าแล้วอะ <laughs> โอ้ยถ้าเออเออ buff ให้กับเจ้านี้ก็ดีเหมือนกัน มันจะได้เพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นมานิดนึง ส่วนเจ้าทอเรโกซ่าก็จะ น่ารักมากขึ้นในแต่ละตา เจ้านี่ก็จะบวก buff ตามตามลูกพี่เขาไปอยู่ อันนี้พี่ใหญ่ อันนี้พี่รอง อันนี้น้องเล็ก อันนี้ตัวประกอบ
You got this! You're way ahead!
<laughs> นี่ตัวประกอบไม่นับ แล้วผมมีเหตุผลที่ผมเอาทอนที่ไวชิลแบบนี้นะ อย่างที่บอกมันปกป้องเจ้านี้ได้ดีที่สุดแล้ว โอม เราก็จะทำลายดีไวชิลมันไม่มีอยู่แล้วด้วย <coughs> ตัวประกอบผมตายหมดแล้ว ไม่น่าติดอะไรแล้วแหละ ไม่ว่าเขาจะตียังไงเขาไม่เหลือดีไวชิลแล้วผมก็ไม่ได้แคร์ แล้ว stat board ผมมัน นำไปแล้ว ผมต้องหาดาดิน่า หาดาดิน่าให้เจอ แต่ถ้าเจอทาเรโกซ่าที่ทำให้เป็นรวมทองได้ผมก็ดีนะ stat มันจะน่ารักกว่านี้เยอะเลย ควิลบอล
Your minions really pulled their weight.
อ๋อเจอศพ เจอศพก็น่ารักขึ้นไปอีก เลสกอร์อีกแล้วเหรอ ไม่เอาแล้ว ผมหาดาดีน่าแล้ว ผมหาอะไรที่ ยิ่งใหญ่ยิ่งกว่า
Better hire a recruit while you can.
และการที่เราเจอศพเนี่ย มันทำให้ผมมีเวลาในการที่จะ search หาตัวเจ๋งๆ คาเลกอสผมว่าช้าไป เพราะว่าผมไม่มีตัวที่จะ switch board ในการที่จะ buff ด้วย แต่ติดมือไว้ก็ไม่เสียหาย เผื่อไว้ เพราะว่านี่มันก็ไม่มี Battle Cry ด้วย
That's quite the army you're building, friend.
เรายังไม่จำเป็นต้องใช้ในตา นี้ และนี่ก็ไม่มี Battle Cry อีกด้วย ตลก ตลก และนี่ก็ไม่มี Battle Cry ด้วย เฮ้ย ตลก
Better hire a recruit while you can.
อ่า และผมขอพูดอีกทีหนึ่งนะ ตรงนี้ก็ไม่มี Battle Cry ด้วย คือ what what the หายไปไหน ไม่เป็นไร เราให้เวลาครับ เราให้เวลากับมังกรพวกนี้มันได้ buff ขึ้นมา อืม คือการ buff ของไอ้เจ้ามังกรล้ำค่าเนี่ย มันจะ buff แค่ในเฉพาะตอนต่อสู้เท่านั้นนะ วงเล็บในการต่อสู้เท่านั้น แต่ว่าไอ้เจ้าทะเลโกซ่าเนี่ย มันดันทะลึ่งครับ ถ้ามันได้รับการ buff ตอนที่ต่อสู้อ่ะ มันจะเก็บด้วย เพราะฉะนั้นก็มันเลยโตได้ขนาดนี้ เพราะฉะนั้นเจ้านี้ที่ได้รับไปเมื่อกี้มันไม่ มันไม่ได้เพิ่ม มันกลับไปเป็นเท่าเดิม ก็ เพราะความสามารถของ
Everyone's gunning for you. Watch out!
ทาเรโกซ่านั่นแหละที่มันเก็บความสามารถไว้ได้ ช่างเป็นมังกรที่เติบโตได้ดีจริงๆเลยเนาะ ผมไม่รู้ว่าใครจะรอดเลยอะ ผมไม่รู้เลย แต่มองจาก stat ตอนนี้เราชนะอยู่แล้วแหละ แต่ตาต่อไปเนี่ยเนี่ยใครจะรอด ถ้าควิลบอลรอดผมก็ไม่รู้นะ มันตบแต่ละคนแรงมากเลยอะ ตบที่สามห้า สามสิบเอ็ด คือแบบ โอ้โห ได้เวลาสู้กันแล้วสินะ
You're good at this.
เราต้องมาเจอกับคนเข้มแข็งเจ้าควิลบอลตัวนี้ ไม่เป็นไร เรามีวิชา แม็กซ์หน้าอยู่ stat เยอะมากนะใช่ไหมควิลบอล ควิลบอล stat มันจะเยอะ เดี๋ยวเราเอาพิษมาขยี้มันก็ได้ โอ้ ได้แล้วดาดีน่า กว่าจะได้ ได้สองตัวด้วย อ้า <laughs> เออ น่ารัก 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 แล้วมันไม่ใช่ มันไม่ใช่นั่นอ่ะ เพราะฉะนั้นผมทิ้งมังกรตัวนี้ได้แล้วนะ ผมทิ้งได้แล้ว เล่นดัน เล่นทิ้งไปอีกตัวนึง เอาดาดีน่ามาแทน แล้วผมไม่จำเป็นต้องบัฟแล้วมั้ง เราน่าจะจบจบกันไปตานี้นั่นแหละ ไม่จำเป็นที่จะต้องยื้อให้มีตาต่อไปละ เราจบไปเลยดีกว่า ผมจะทิ้งเจ้านี่แล้วก็ หยิบดาดีน่ามาอีกตัวหนึ่ง แต่ผมต้องเก็บตัวนี้ไว้ก่อนเพื่อเผื่อเอาไว้ว่ามันยังไม่จบ อืม ดีแผนดี โอ้โห ฟีดไว้เลย
I'll make sure these ones stick around for next time.
อื ม ไว้ ตรง ทะลึ่งทะลึ่งไว้ตรงนี้ก็ได้
Everyone's gunning for you.
แล้วเจ้าเนี่ยทาเลโกซ่ามันจะน่ารักเพิ่มอีกหนึ่งข้อครับ
Watch out!
ก็คือว่าถ้ามันเจอถ้ามันได้รับการ buff Divine Shield มาครั้งหนึ่งอะอย่างที่ผมบอกมันเก็บ stat อันนั้นเอาไว้ใช่ไหม มันก็จะมี Divine Shield ติดตัว ตั้งแต่นี้ไปเลยครับ คือสตาร์ทเกมมามันมีมันมีอันเนี้ยเพิ่มขึ้นมาให้ตัวเองตั้งแต่แรก นี่แหละความน่ารักของเขาตีนี่ ไม่นะ เฮ้ยโอเค Divine Shield กลับมา นี่แน่ น่ารัก combo นี้ก็ยังเป็น combo ที่น่ากลัวอยู่ดี แล้ว stat เป็นร้อยเนี่ยผมเตรียมเอาไว้แล้ว <laughs> ถ้าตอนนี้ผมแพ้ผมเชื่อว่าผมน่าจะยังไม่ตาย เราก็ยังมีพวกนี้โอ้ยชนะได้ที่หนึ่งเฉยเลย เออ ก็ ถ้าผมได้ดานิน่ามานานแล้วนะ ผมโยนดานิน่าไปข้างหน้าอย่างเงี้ยแล้วผมก็ปล่อย เอ เอฟ เค เลย เพราะว่าถ้าคุณสังเกตดีๆบอร์ดผมอ่ะ ไม่มีการ
Nice work out there.
เปลี่ยนมาสักพักเลยนะ
Keep up the pressure.
ผมก็ปล่อยไว้อย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวมันก็แบกไปได้รับชัยชนะเอง <laughs> เป็นยังไง เอ้ยทาเลโกซ่า combo นี้นี่สุดท้ายแล้วมันก็ยังดีอยู่ดี แต่ว่าครั้งนี้ที่มันดีตรงที่ว่าเราได้รับเลเซอร์กอมาช่วย buff ให้บอร์ดโหดด้วยอีกตัวหนึ่ง มันก็เลยใช้ได้เลยทีเดียวเชียวละครับ โอเคครับทุกคน การเล่นในครั้งนี้เนี่ยน่าจะเพียงพอเพียงเท่านี้ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe ครับ แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเองนะ ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมมาซ่านี่ขอขอบพระคุณในการรับชมมากๆเลยครับ แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวไปค่อยเจอกันใหม่ในครั้งหน้านะ สวัสดีครับผม การปิดคลิปครั้งนี้นี่จะไม่มีจะไม่มี outro แต่ว่าจะเป็นแบบแค่ ad โชว์ขึ้นมาข้างหน้าเลย เออ มันก็ไม่ใช่ ad หรอก มันก็เป็นเหมือนแบบคลิปนั้นคลิปนี้ดูดีๆนั่น แล้วแต่เลยนะว่าคุณจะดูอันอื่นไหม ตามสบายเลยครับผม ผมบังคับคุณไม่ได้อยู่แล้ว ไปแล้วครับทุกคน ไว้เจอกัน บ๊ายบาย บ๊ายบาย